เอ่อประมาณสี่สี่เหรียญห้าเหรียญนี่แหละ
อ่ะโอเค
แต่ป้าจะถามแต่จะถามว่าเอ่อตีเอาแบบไหนตรงที่ว่าเอ่อแต่ของป้าตรงที่ตีบอกทุกอย่างแต่ว่าของป้าหัวกับ
อ่ะ ข้อ อ่ะโอเคขออนุญาตขออนุญาตเริ่มเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับพี่อยากให้ตีช่วยขายหรือว่าอยากจะซื้ออะไรอ่ะอันนี้คือคำถามที่หนึ่งอยากจะซื้อหรืออยากจะฝากขายครับ
หัวกับหางมันมัน ฮัลโหล
ครับอยากจะซื้อหรืออยากจะฝากขายครับบอกได้เลยครับ
ฝากขายค่ะ
อ่ะยอดเยี่ยมฝากขายเนาะกฎข้อที่หนึ่งกฎข้อที่หนึ่งเลยนะครับเวลาเราคุยเรื่องนี้กับใครนะถ้าเขาขอเงินเราก่อนพวกนั้นคือโจรโอเคไหมครับ
ฝาก โอเคค่ะ
เข้าใจไหมครับถ้าเกิดเขาบอกว่าต้องมีใบรับรองอะไรพวกเนี้ยคือโจรหมดเลยอะไรก็ได้ครับถ้าเกิดขอเงินเราก่อนพวกนั้นคือโจรโอเคไหมครับ
แต่ จ้ะ
เรามาช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมประเทศไทยให้ดีขึ้นนะครับอ่าเราต้องทำอะไรแบบเปิดเผยเวลาตอนนี้เราคุยกันเนี่ยจะมีคนประมาณสี่แสนกว่าคนได้ยินเราพูดกันอยู่ตอนนี้เลยครับ
จ้ะ
แล้วเวลาเราเปิดเผยเนี่ยเราก็ต้องแสดงสินค้าด้วยความจริงใจนะครับว่าเราอยากจะขายของชิ้นนี้ที่กี่บาท
อืม
อ่าวิธีการประกาศนะครับเข้ามาที่ Facebook มานพแซ่ล้อครับวิธีการประกาศเข้ามาที่ Facebook มานพแซ่ล้อแล้วเราก็บอกไปเลยว่าเฮ้ยของชิ้นเนี้ยเราอยากจะขายร้อยเดียวอยากจะขายสามร้อยอยากจะขายห้าร้อยอะครับเราขายของประมาณหลักร้อยเนี่ยก็จะขายง่าย
ใช่ใช่
แต่ถ้าพี่จะขายเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่ว่ากันแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครซื้อครับ
ใช่
เพราะว่าคนซื้อเขาก็มีสมองเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ
<laughs> เยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นก็เริ่มได้เลยครับพี่ทำ Facebook เป็นไหม
ฟังนะ <chuckles> ป้าเป็นคนจังหวัดน่านเดี๋ยวป้าจะขึ้นเหนือแล้วจะไปอยู่บ้านแล้วพอดีป้ามีเหรียญแต่แต่แต่ป้าไปไปปล่อยที่เอ่อเดี๋ยวก่อนนะชื่ออะไรนะที่
ไม่ไม่เอ่ยชื่อคนอื่นได้ไหมเพราะตอนนี้สี่แสนคนกำลังฟังเราอยู่
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้ป้าไม่ได้ว่าใส่ร้ายอะไรนี่คือความเป็นจริงไม่เป็นไร
ได้ ได้ได้คุยได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายหรือเป็นอะไรหรอกคือไอ้ตรงนี้เหรียญตรงเนี้ยป้าจะมาปรึกษาตีตรงที่ว่าของตีที่รับซื้อเนี่ยที่เขาซื้อกันเขาปล่อยกันเนี่ยเขาเอาแบบไหนเขาเอาหัวขึ้นข้างเดียวกันใช่ไหม
ได้ ไม่เกี่ยวครับอะไรก็ได้ให้ราคาลูกค้ารับได้อะไรก็ได้ให้ราคาลูกค้ารับได้ก็คืออย่าให้เกินที่มนุษย์ธรรมดาซื้อได้อะครับเอาเอาแบบคนธรรมดาซื้อลงอะพี่
อ๋อ ไม่เกี่ยวใช่ไหม แต่ป้าก็ อ๋อ เข้าใจป้าป้าตั้งไม่เป็นหรอกป้าไม่รู้ด้วยว่าจุดนี้ควรจะขายยังไงป้าก็จะมอบตี
อ่ะถ้าอย่างนั้นตั้งง่ายที่สุดเลยพี่โชว์ของแล้วบอกว่าตามใจจะให้เท่าไหร่ขายหมดอ่าพี่ก็บอกไปเลยว่าตามใจจะให้เท่าไหร่ขายหมด
ว่า อ๋อเดี๋ยว ส่ง
พี่ก็โพสต์สิน
ป้าส่งไปให้ตีนะเดี๋ยวป้าส่งไปให้ตีนะ
ได้ส่งมาที่ Facebook มานพแซ่ล้อใต้คลิปที่หนึ่งครับส่งมาใต้คลิปที่หนึ่งคอมเมนต์มาได้เลยโชว์ของปุ๊บคนสี่แสนกว่าคนจะเห็นครับ
จ้ะ จ้า อ๋อค่ะก็แล้วแต่ตีว่าตีจะตั้งราคายังไงเพราะว่าป้าขายไม่เป็น
ได้ครับผมขอบคุณครับ